วันนี้เรามาเล่นโทออบบี้กันนะครับ ไม่ได้เล่นนานเลย โอ้ย ไม่ได้เล่นนานเลย รหัสอะไรวะ <laughs> ตกชื่อเลย มา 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 โทออบบี้ เลขตัว 111 นะ มานะครับ มา อะไรเนี่ย เฮ้ย ยากจังวะ เอาเฮ้ย เจ็ดแหม่ ไส้กรอกเจ็ดแหม่ มาดิ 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 เอาเฮ้ย ตกบ่อยจังวะ มาดิ มาดิ เอาเฮ้ย กว่าจะได้ ใช้เวลาโคตรนาน มา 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 ดึง อ่ะ ดึง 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 ชึ้ง ซุง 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 ชึบ ได้แล้ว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  ชึบ ไปแล้ว มาแล้ว ไปทุกคน ดูดิ ดูดิ เอาดิ เดี๋ยว ดึง โอ้ย โอ้ย ตอนนั้นจะถึงว่า โอ้ย ตอนนี้ ตอนไหนจะถึงไม่รู้ แต่ใครก็ได้ช่วยกดติดตรงด้วยนะ กดติดตาม กดติดตาม กดไลค์ด้วย ทำคลิปนี้เหนื่อยมาก I just see you.
มา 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 ผมจะไปถึงด่านไกลๆ ให้ไกลได้ดูเลย เอ้ย ชิว จัดการ จัดการดิ จัดการอยู่ไหนวะ ช่างแล้วกัน ชึบ ชึบเลย ชึบ ชึบ ชึบเลย ชึบ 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 ก็ชึบ แล้วก็ชึบ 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 ก็ชึบ แล้วก็ชึบ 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 ก็ชึบ ชึบ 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 โอ้ย เกือบได้แล้ว ชึบ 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 ต้องใช้เทคนิคแล้วละ เทคนิค เทคนิคก็จะต้องมาดิ ลืม ผิดทางละ เอ้ย ผิดทาง โอ้ย เกือบตกละ ชึบ ชึบเลย แล้วก็ชึบ ชึบ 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 แล้วก็ชึบ ชึบ ชึบ แล้วก็ชึบ ชึบ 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 ทำไม่ทันนี่วะ พักก่อน เบรกแล้วก็ชึบ แล้วก็ชึบ มา โอ้ย ถ้าตกนี่ อุ้ย เกือบ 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 เกือบตายแล้วไง เฮ้ย โย มา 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 ดึง อะดึง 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 ดึง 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 กลับหลังให้ดูเลย เมื่อกี้ตกเพราะไอ้ด่านนี้เนี่ยแหละ ดึง ดึง แล้วด่านนี้ต้องกระโดดรัวๆ ทำบุญ โอ้ย หัวใจแตกสลาย ตายในที่สุด ตกตายเลย ว้าว โย เบคอน จีจีมาก โคตรจีจีเลย มา อะดึง อะดึง โอ้ย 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 อ๋อ What the fuck แกล้งคนเหรอ โอ้ย นายคือเป็นคนจังซี่วะ อยากลองอันนี้ดูอะ จุ๊บ อ้าว เฮ้ย ลืม ตายเลย ตาย อ่านอะไรอะ ทำไมเขาออกมาได้วะ มันคืออะไรอะ อะไรอะ มันก็เข้าไม่ได้นะ ไอ้นี่อะไรอะ ไอ้นี่คืออะไร ทำไมมันเข้าไปได้อะ เฮ้ย เพิ่งรู้นะเนี่ย ไปกันต่อ เอ้ย ดีนะที่ฉันกดไลค์แมปไว้ จริงๆ จุ๊บ มันดีกว่ามือทองตรงไหนวะ เฮ้ย กระเด็นเยอะกว่ามือทองดูนะ มือทองก็กากอะ มือทองกว่าจะได้มาแม่งโคตรนานเลยนะเว้ย ย่อ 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 ชุบ ชุบ จึง เอา เฮ้ย โย ไมเคิลเหรอ มาดิ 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 ชึบ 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 Forsaken ไหม พรุ่งนี้ได้ Forsaken ไหม พรุ่งนี้ Forsaken ไหม เอาดึง ก็จำประจำ แล้วก็ดึงมาเลย อะไร ทำอะไรไม่รู้ โอ้ย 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 บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะทุกคน อย่าลืมฝากกดติดตาม อย่าลืมฝากซับสไครบ์ อย่าลืมกดติ๊งต่อง ติ๊งต่อง ติ๊งต่องด้วยนะครับ ใครไม่กดเกย์ กวางจะไปตอกด่าคนด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า ก็ไปตอกตุ๊ดตุ๋ยตุ๊ดตุ๋ยกับคน